แจ้งพูดที มันแจ้งพูดไหม รีบเปิดดีกว่าเปิดรีบปิดพี่น้อง หน้าตาดีเด้ น้ำหนัก100 โลเบาเด้อ ผู้ชายกับเบิ้งน้ำหนักน้ำแน่ โทรมาเลยพี่น้องเบอร์โทรปาโมให้แล้ว เราสิโพสลงอีกก่อน วันที่24นี่สิเปิดรับสมัครออดิชั่น24นี้เปิดรับสมัครออดิชั่นนะครับหนุ่มหล่อหน้าตาดีนะครับเข้ามา ทำงานที่ฟินคลับก็คือทำอะไรบ้าง เป็นบาร์โฮสเป็นโฮสอีหละ บาร์โฮสนี่เห็นอย่างเนี้ย หนึ่งดูแลลูกค้าสองกินเหล้าทั้งลูกค้าว่าแบบเป็นแปลนเนี่ยพี่น้องกินเหล้าทั้งลูกค้า entertain ลูกค้า กวาดลูกค้าได้ หอมลูกค้าได้บ่หวงตัว การันตีขั้นต่ำอยู่แล้ว15 วัน200ดื่ม200ดื่ม ดื่มละ250 บาท การันตีขั้นต่ำ ครึ่งเดือน แท็กหนึ่งต้อง200ดื่ม10 คน การันตีขั้นต่ำต่อเดือน บ่ต่ำกว่า60,000 70,000ไม่ต่ำกว่า70,000รายได้ นะครับ ความเป็นอะไรพะนะ ความเป็นเลือด ประเสริฐศรีชวีวัน หนุ่มหล่อหน้าตาดี อัธยาศัยดี รับสมัครพนักงานฟินคลับ โพดก่อนพี่น้อง เขามาเอาเงินก่อน รับสมัครหนุ่มบางงานฟินคลับ หนุ่มหล่อหน้าตาดีอัธยาศัยดีรับสมัคร หนุ่มบาร์โฮสฟินคลับ ขอนแก่น คือวันที่24นี้นะครับเปิด ออดิชั่น คือมาลองมึงก่อนก็ได้24นี่24นี้นะครับผมเปิดรับสมัครคือใครที่แบบว่า รักงานบริการเสิร์ฟได้กินดื่มได้ดูแลลูกค้าได้ไม่เคยเป็นเราสอนนางงานได้นะครับผมไม่เคยเป็นสอนงานได้แล้วก็ใครไม่เคยแบบว่าเข้าใจว่าอะไรคือบาร์โฮสบอสบิ๊กมีทีม train ให้มีทีมสอนงานให้ซึ่งหมายความว่า เด็กเด็กบาร์โฮสส่วนมากในร้านผมอ่ะมีแต่แฟนคลับแม่แม่ส่งมาทำงานด้วยเต็มหมดเลย มีแต่แบบแม่แม่ส่งมาทำงานน้ำเพียบเต็มเพียบไปเหมือนเลยพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คุณมีบุตรลูกบุตรหลานที่เขาแบบบ่มีงานบ่มีการอยากมาทำงานนะครับตรงนี้ หลายคนออกจากเขาเรียกว่าหลายคนออกจาก อาชีพเดิมมาทำบาร์โฮส จากเฮ็ดได้เดือนละ เบิดเดือนได้15,000มาทำบาร์โฮสได้เดือนละ70,000ได้เดือนละแสนบางคนได้รถเป็นคันบางคนได้บ้านบางคนได้ทองคำบางคนได้แต่ลูกค้าคือมันเป็นงาน entertain เนาะมันเป็นงาน entertain เพราะฉะนั้นแล้ว คือใครที่แบบว่า รู้จัก หนุ่มหล่อหน้าตาดีหรือบ่ต้องรอมากแต่ว่ามีเสน่ห์ รอมีเสน่ห์สะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลา รักตัวเองอยากทำงานทำการติดต่อมาเลยเบอร์โทรอยู่หน้าช่องนี่หน้าหมุดนี่ 0982388531โทรมาเลยพี่น้อง โทรมาเลยนะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่า อยากมาออดิชั่น24นี้เปิดออดิชั่น <laughs> บิ๊กเอาเพชรน้ำหมากมาขึ้นทีหน่อย คือใคร นั่นดีคือใครคือเพชรน้ำหมาก
เป็นลำบากเกิดขึ้นมานี่จะแม่นมันยากสิ่ง
อ๋อ
ที่คนสารคาม
รู้จักคนหรอ อย่างช่างมา พอไหวไหมวะช่างมาเนี่ยช่างมาร์ท ช่างมาร์ทไหน ช่าง
เอาพลัง
ฮัลโหล everybody
สนใจเป็นบาง
สนใจบางคนไหมจ๊ะ เห็นนักกีฬาคุณยกเข่าวันนี้
อืม
ใครอยู่ได้กินน้ำไหมเป็นคนนึง รับสมัครเด้อ24นี้เข้ามาออดิชั่นเข้ามาก่อนเราจะมาสัมภาษณ์งาน24นี้ใครพร้อมมาสัมภาษณ์งานเลยพร้อมงานแล้วเริ่มงานอีกทีหนึ่งวันที่1มีนาเริ่มงาน นะ เรายังเอาเพลงเขามาร้องเลยอ๋อเอ้า เราเคยเห็นตัวจริงไหม
บัว เคยเห็น
ก็มางานอันนั้นดี
ที่ว่าขึ้นบ้านใหม่น่ะ
เออ เพชรมาคุณจักอยู่
มากับบัตรสาวหมาก
เมียน
แล้วของเพลงแล้วลำดี
เอาหนุ่มบาร์โฮสที่เต้นเก่งๆมาเป็นแดนเซอร์ชายอีกสัก6 คนเนาะนะ ตอนนี้หนุ่มบาร์โฮสเรามี100 คนไม่พอแล้ว บ่พอ หนุ่มบาร์โฮส100 คนไม่พอบริการลูกค้าที่ขอนแก่น ลูกค้าส่วนมากมีแต่ลูกค้าคนมีเงินด้วยพี่น้องโอ้ ลูกค้าส่วนมากมีแต่ลูกค้าคนมีตังค์เนาะแล้วเขาก็จะแบบว่า ปีหนักจ่ายหนัก มาแล้วความรอเขามันบรอหอดมันบรอหอดมือตายกับพี่น้อง อุ้ยสตาร์บัคแบบเทคเวย์ไหมนี่ ไม่ใช่ ความหล่อเราผมจะสอนนะว่าผมจะสอนนุ่มบาโฮดมา ความหล่อเขาเนี่ยมันมาอยู่น้ำเขาหอดมือตายดอกซ้ำซ่าเขาใส่ความหล่อเขาได้เป็นประโยชน์เขาใส่ไปเรื่อยๆคอยซอยบาโฮดข่อย entertain ไปเรื่อย เห็นมันถึงทำมันถึง ความหล่อมันอยู่เราไม่นานแต่เงินมันต้องใช้เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นบาร์โฮส จะมาขี้อายจะมางอกมาแงกไปเป็นบ่ได้ต้องมึนต้องสู้ บ่มึนกับสอนเอาคอยบีบเบิร์ด พอส่งมาเมียส่งมา บ่เคยเป็นบาร์โฮส ดูข่าหอมแก้มก็อยากอาย อะไรอย่างเงี้ย พอมาอยู่ที่นี่เปลี่ยนหมดเก่งขึ้นหมดทุกคน เก่งขึ้นหมดทุกคนเลยเนาะเพราะแล้ว ใครดูอยู่แชร์หน่อยขอหนึ่งแชร์เขาอยากให้ผู้ชายไทยตกงานมีงานทำหน้าตาดีมางานอาจารย์ใส่กินอยู่แล้วดื่มอยู่แล้ว กินดื่มอยู่แล้ว ยิ่งดี อายุ10 ปีอายุ20 ปีขึ้นไปเด้อ อายุ20 ปีขึ้นไปนะจ๊ะ ขอลอง สวัสดีจากอิตาลีจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ แดนเซอร์หญิงก็รับอยู่นะใครเต้นได้มาเลย แดนเซอร์หญิงก็รับอยู่เด้อ แดนเซอร์หญิงก็รับอยู่นะครับ ความหล่อของเราเนี่ย เป็นวัยรุ่นอยู่พี่น้องเนาะ มันใส่บ่เกิน2-3 ปีมันก็จะอิ่มกับความหล่อขนาดพี่น้องใส่ไปเลยผู้ชาย ผมสอนอันนี้คือ เด็กบาร์โฮสที่ร้านน่ะ อีพวกที่ได้ดีเนี่ยคือทำตาม เอาใจลูกค้าเป็นดูแลลูกค้าเป็นบ่หวงตัวบ่หวงความรอกันหวงตัวไปง่ายอย่างอื่นไม่ใช่บาร์โฮส บาร์โฮสคือมันเปลืองตัว บอกซื่อๆบาร์โฮสมันเปลืองตัว เขาจับเขาบายเขาหยอกเขาเล่นกินเหล้าเมายา ม่วนปาร์ตี้กินไป แต่บ่มีหน้าผิดกฎหมายที่ร้านเฮาเด้อ อายุ20 ปีขึ้นไป มากินมาดื่มมีแล้วเป็นหยังคือว่ามาหาเงินเป็นหยังคือว่าทำเงินให้เจ้าของ เว้ยนี่เนาะยังนี่ เห็นอะไรก็หิวเข่าทุกอย่าง
ข้าวเลย
หิวเข่าแล้ว มีพาร์ทไทม์ไหมพาร์ทไทม์รับเหมือนกันแต่ว่าต้องดูประเมินยังไง ลองมาทำซักแท็กก็ได้คือทำงานที่ผมอ่ะ ทำงานที่บอสบิ๊กอ่ะทำงาน15 วัน15 วันเงิน15 งาน15 วันเงินออก15 วันเงินออก ใครบอกเงินร้านข่อยออกเงินทุก15 มื้อบ่ได้ออกเดือนละเทียเจ้าเฮ็ดเดือนนึงจะออกเรื่องของเจ้าข่อยไม่ได้บังคับเจ้าอยู่ตลอดไปส่วนมากดีมันวนอยู่แล้วเจ้าอยากอยู่ร้านข่อยเท่านี้เจ้ากับเปลี่ยนร้านไม่ก็ได้แต่ร้านข่อยนี่ข่อยบอกว่าเหตุงานวันที่1ถึงวันที่15แล้ว15ไอ้16มา31เดือนหน้าอยากออกออกเลยบ่มีสัญญาอย่างสิ้น ร้านผมไม่มีสัญญานะครับ ร้านผมไม่มีสัญญาร้านผมไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มี สัญญาผูกมัดแต่ทำงานจบแท็ก ทำงานจบแท็กดื่มละ250 บาท ลูกค้าซื้อดื่มนี่250 บาท สมมติว่าเจ้าไปยืนทั้งฟอนบอ ยืนทั้งเวทีเนี่ยคือนายแบบยืนไปนี่เขาสิเรียกเจ้า เรียกเจ้าเนี่ยว่า250 บาทลงมา นั่งโต๊ะน้ำเริ่มต้น2ดื่ม คือเริ่มต้น500 บาทในการที่เขาจะเรียกคุณลงมา อะไร บอสเขียนคอเขียนอะไรบอสเขียนว่าอยากมีแฟนอยากมีแฟนอยากมีแฟน ภาษาอาหรับิก อาหรับิกที่แปลว่าเต้นไหม <laughs> เต้นอาหรับิกอาหรับิก เพราะแล้ววันนี้นะใครดูอยู่ใครเห็นโพสต์แล้วก็สมัครงานมาได้เลย โทรมาเลย ปักหมุดให้แล้ว ใช่ทำงาน15 วันเนาะแต่เป็นผู้ชายนะเป็นผู้ชายอายุไม่เกิน40 ปี แต่บางคนอยู่ที่ร้านอ่ะ30 ปีเขาหลอกก็มีบางคน 30 ปีเขารอเขากับไม่เห็นงานใดว่าจำเป็นว่าต้องอายุเท่าไหร่แล้วว่า ด้วยต้องดูดีและแทบพร้อมบริการลูกค้า ผู้ลองคนลูกค้าก็ซื้อรถให้ผู้ลองคนลูกค้ามาเที่ยวร้านก็ซื้อบ้านให้ซื้อมอไซค์ให้ออกรถให้มันถึงถือพี่น้องคันดูแลดี คันดูแลดีคันเฮ็ดดีมันก็ เขาเรียกว่าอะไร มันก็ปังอ่ะ อย่างที่ร้านนี้เลือด โกจิเซกินี่ ฮะ
ต้องกิน
เคยมากินแต่เราเวลาเราไม่มีไง
เวลาครับ
อเมซอนนะตี จะมีที่จอดแล้ว
ติด
จอดอะไร
ช่วงนี้รถมันติด